แม่เสือปกป้องลูก ฉากเปิด สวรรค์ในป่าไผ่ ในใจกลางป่าไผ่เขียวขจีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสงแดดยามสายส่องลอดลงมาเป็นลำเส้นทอง ให้ความอบอุ่นแก่ผืนป่าที่เงียบสงบ ที่ปากถ้ำตื้นตื้นริมเนินดินลูกเสือโคร่งสามตัวกำลังหลับไหลในอ้อมแขนของแม่ และผู้พิทักษ์ที่ไม่เคยหลับไหล แม่เสือโคร่งอินโดจีน ยืนเฝ้าอย่างสง่างามขนส้มทองสะท้อนแสงแดดราวกับชุดเกราะทองคำ 1. เสียงแห่งอันตราย แต่ในป่า ความสงบไม่เคยคงอยู่นานเสียงฝีเท้าเบาๆจากราวไผ่เริ่มดังขึ้น จากเงาไผ่เงาแดงส้มเริ่มเคลื่อนไหว ฝูงหมาป่าเอเชียหรือหมาในแดงเก้าตัวนักล่าที่ฉลาดและร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์แบบ 2. การปะทะครั้งแรก ไม่มีการเจรจา ไม่มีการยอมแพ้สามตัวพุ่งเข้าพร้อมกัน แม่เสือกระโจนขึ้นด้วยพลังมหาศาลกรงเล็บยาว 5 เซนติเมตรฟาดลงอย่างจัง ชัว เสียงที่ทำให้เลือดเย็น หนึ่งในหมาในโดนกัดคอเลือดแดงสดตัดกับใบไผ่เขียว แต่นี่ไม่ใช่จุดจบเพียงแค่จุดเริ่มต้น ปากถ้ำกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย 3. การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ หมาในไม่ยอมแพ้ สี่ตัวรุมจากด้านหน้ากัดขาเกาะไหล่พยายามล้มยักษ์ทองให้ได้ แต่แม่เสือไม่ใช่เสือธรรมดา เธอสะบัดตัวด้วยพลัง 200 กิโลกรัมหมาในกระเด็นไปกระแทกกอไผ่คลื่น เสียงกิ่งไผ่หักดังสนั่น เลือดไหลจากบ่าแม่เสือ แต่ความเจ็บปวดไม่อาจทำให้ความรักของแม่หวั่นไหว หัวหน้าฝูงหมาในเห็นจังหวะ ลอบเข้าจากด้านข้างการโจมตีครั้งสุดท้าย 4. ชัยชนะของความรัก แม่เสือพุ่งสวนเต็มแรงความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร่างทั้งสองปะทะกัน เมื่อฝุ่นจางลงหัวหน้าฝูงล้มลง ฝูงที่เหลือถอยทีละตัวร่างบาดเจ็บหอบหายใจแต่ยอมรับความพ่ายแพ้ แม่เสือยืนหอบเหงื่อและเลือดผสมกันแต่เธอชนะแล้ว ไม่ใช่ด้วยกำลังแต่ด้วยความรักที่ไม่มีขีดจำกัด ลูกเสือทั้งสามโผล่ออกมาวิ่งเข้าหาแม่เบียดกันใต้ท้องปลอดภัย ในอ้อมแขนของผู้ที่รักพวกมันมากกว่าชีวิต ฉากปิด ความสงบกลับคืน เสียงป่าไผ่ส่ายไหว แทนเสียงปรบมือ ธรรมชาติเป็นพยานในชัยชนะเงียบๆของความรักที่ไม่เคยแพ้
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ และรับชมคลิป ขอบคุณครับ